นี่คือต้นมะเดื่อท่านผู้ชมเอ้ยมึงเนาะนี่นี่ นี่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  มะเดื่อนี้กินได้อยู่บ่เออหลายคนถามไหม ต้นของเขาต้นใหญ่มากเห็นไหม นี่นี่ลูกลูกก็ดกข้างบนลูกดก สูง บ่ตาโด้งกินได้บ่ ต้นไอ้มะเดื่อต้นนี้กินได้ไหม แม่นบ่
กินเลยไหมเขาไปกินกับเมี่ยง
โอ้ฮันดีค่ะฮันดีค่ะ
หัวหน้าวัดเพิ่นมาแล้วบ่เห็น
บ่ มันพาเพิ่นมานี่แหละบ่ยังบ่ฮู้บ่ฮู้ เออกินได้เนาะครับเนาะดีเด้นี่นี่นี่ง่าต่ำๆนี่ก็มีนะท่านผู้ชมนี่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 
ไปกินกับเมี่ยง
เออนี่นี่ เอาเว้ยผู้ทางพุ่นแหงดกแหงดกแหง อ่าผู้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  ลูกใหญ่ต้นใหญ่ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ต้นใหญ่มากมะเดื่ออยู่ นี่นี่ต่ำๆก็มีนี่ต่ำๆนี่ โอ้นี่นี่นี่อยู่ในเงาก็มีนี่นี่เห็นบ่นี่เอ้ยสุกในเงาก็สุก นี่นี่ตัวนี้ โยเคยเบิ่งจับเจือได้มีงูมีแง้วได้ อ่า เออ งูฟู่ฟู่ใส่แล้วห้อยบ่ไหวได้เนาะ ป้าหน่วยนี่คือสุกสุกเออ ปิดตะแซบกัดลงมึงฮะ อืม มันมีหนอนอยู่บ่ฮะ มีหนอนอะไรเนาะมักเดือนี่เนาะ อืม รสมันอยากออกเป็นแบบอืม จืดจืด อืม อืม แล้วถ้ามันดิบมันที่ฟาดเนาะเพื่อนนี่เนาะ นี่นี่นี่ปาโต บุกล้าเอื้อมเข้าไปเลยจังหน่อยงู พุ่งเขาเนี่ยออกมาเลย เบิ่งดูมันหล่นโอ้ หล่นเต็มต้น หน่วยซุกมัน มะเดื่อต้นใหญ่ ครับ ท่านผู้ชม